สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับ ตอนนี้เราเปิดให้บริการแล้ว ถ้านักลงทุนสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ตัวใหม่ของเรามาได้เลยนะครับ เจ เจ Gold Signal หรือจะเข้าไปดูที่รายละเอียดด้านล่างก็ได้ครับ ตรงแคปชั่น วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ WeTrade Interest WeTrade กับโบรกเกอร์ที่ Free Swap ทองคำ Silver ใครสนใจนะครับนักลงทุนก็ขอเรียนเชิญนะที่หน้าเว็บไซต์ เอฟ เอ็กซ์ Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for You ครับผมมีโปรใหม่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์ ไอ บี ของนักลงทุนจะได้รับทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
โฆษกสหภาพยุโรปแถลงว่า EU ได้รับคำตอบจากอิหร่านเกี่ยวกับข้อเสนอของ EU ในการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว และทางสหภาพยุโรปเองก็กำลังพิจารณาเนื้อหาดังกล่าว และทำการปรึกษากันกับทางสหรัฐ ขณะนี้เรากำลังพิจารณาคำตอบของอิหร่านและทำการปรึกษากับมหาอำนาจชาติอื่น รวมทั้งสหรัฐโฆษกได้กล่าวกันเอาไว้นะครับอย่างไรก็ดีครับอิหร่านและก็ EU เนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของเนื้อหาดังกล่าว ทั้งนี้อิหร่านได้ให้คำตอบต่อข้อเสนอของ EU เมื่อวานนี้ พร้อมกับเรียกร้องให้สหรัฐแสดงความยืดหยุ่นให้มากขึ้นในการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ทางด้านของสหรัฐระบุก่อนหน้านี้ว่าพร้อมที่จะบรรลุข้อตกลงกับอิหร่านอย่างรวดเร็วตามข้อเสนอของ EU สำนักข่าว ไอ อาร์ เอ็น เอ ของทางการอิหร่านรายงานก่อนหน้านี้นะครับว่าอิหร่านแล้วก็ชาติมหาอำนาจเนี่ยจะสามารถบรรลุข้อตกลงบางส่วนในการเจรจารื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยอิหร่านพร้อมยอมรับข้อเสนอจากทาง EU หากข้อเสนอดังกล่าวสามารถให้การค้ำประกันต่อข้อเรียกร้องของอิหร่านครับ ทั้งนี้นะครับอิหร่านเนี่ยต้องการให้มีการรับรองว่าผู้ที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในอนาคตจะไม่สามารถยกเลิกข้อตกลงนิวเคลียร์หากอิหร่านและรัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบันให้การยอมรับข้อตกลงดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยจากการที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศฉีกข้อตกลงนิวเคลียร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่านครับ สรุปแล้วข่าวตัวนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับนักลงทุนเพราะว่าถ้าตลาดกลับมาเล่นกันเนี่ยมันจะเป็นลบกับราคาน้ำมันของเราถามว่าทำไมถึงเป็นลบคุณพอตกลงกันได้ปุ๊บเนี่ยอิหร่านจะส่งออกน้ำมันทันทีเลยอย่างนั้นเหรอครับเปล่าครับมันจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนเลยกว่าจะกลับมาออกเขาเรียกว่าส่งออกได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับตรงนี้เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผมจะต้องแจ้งกับนักลงทุนเอาไว้เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยราคาน้ำมันมันก็ยังอยู่ในเทรนฝั่งขาลงอย่างชัดเจนเลยถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ต้องเฝ้าระวังสักนิดหนึ่งต่อไปครับนักลงทุนครับ สื่อรัสเซียเผยเกิดกลุ่มควันดำลอยขึ้นจากฐานทัพอากาศบนคาบสมุทรไครเมียครับ หนังสือพิมพ์ของรัสเซียรายงานว่ามีกลุ่มควันดำลอยขึ้นมาจากฐานทัพอากาศรัสเซียที่ตั้งบนคาบสมุทรไครเมียทางด้านกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยในช่วงเช้าวันนี้นะครับว่าเกิดเหตุระเบิดทางตอนเหนือของไครเมียโดยคาดว่าเหตุระเบิดดังกล่าวเนี่ยเกิดจากการก่อวินาศกรรม เหตุการณ์ระเบิดในวันนี้นะครับนับเป็นครั้งที่สองที่เกิดขึ้นบนคาบสมุทรไครเมียหลังจากเกิดการระเบิดก่อนหน้านี้เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมซึ่งทำให้เครื่องบินรบหลายลำของรัสเซียถูกทำลายอย่างไรก็ดีครับทางการยูเครนเนี่ยไม่เคยยอมรับหรือว่าปฏิเสธต่อการมีส่วนร่วมที่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดบนคาบสมุทรไครเมียดังกล่าวทั้งนี้นะครับคาบสมุทรไครเมียเนี่ยซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เคยเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของยูเครนแต่ว่าถูกรัสเซียเข้ายึดครองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นพื้นที่ซึ่งไม่ได้รับผลกระทบมากนักจากการสู้รบระหว่างกองทัพรัสเซียและยูเครนนับตั้งแต่ที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับนี่คือข่าวที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนักลงทุนครับยังไม่จบแค่นั้นนะครับนักลงทุนครับเรามาดูข่าวนี้กันตัวนี้น่าสนใจมาก จีนลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐเจ็ดเดือนติดแต่ระดับต่ำสุดในรอบสิบสองปีครับ ข้อมูลจากกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับที่มีการเปิดเผยในวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยระบุว่าจีนได้ทำการปรับลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐเป็นเดือนที่เจ็ดติดต่อกันในเดือนมิถุนายนโดยนักลงทุนเนี่ยจับตาดูข้อมูลดังกล่าวอย่างใกล้ชิดท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐเนื่องจากประเด็นไต้หวันครับคริสเทอร์เนอร์หัวหน้าฝ่ายตลาดโลกของ ไอ เอ็น จี กล่าวว่าสิ่งนี้ดูมีแนวโน้มที่จะเป็นการแทรกแซงตลาดเงินตราต่างประเทศของจีนเพื่อทำให้อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินดอลลาร์และเงินหยวนมีเสถียรภาพในการที่สถานการณ์ดอลลาร์ขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มที่จีนจะปรับลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐเพิ่มอีกเนื่องจากอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์รุนแรงขึ้นหลังจากรัสเซียรุกรานยูเครนและการยึดทุนสำรองต่างประเทศของรัสเซีย ตรงนี้ต้องจับตาดูนะครับนักลงทุนครับเพราะว่าอะไรครับจีนเนี่ยก็ได้รับบทเรียนและตอนที่รัสเซียมีปัญหากับชาติมหาอำนาจฝั่งตะวันตกว่ารัสเซียโดนอะไรบ้างจีนเนี่ยก็พยายามที่จะลดความเสี่ยงนะครับอะไรที่เคยมีความสัมพันธ์กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะลดลดมันออกมาบ้างตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับยังไงฝากนักลงทุนไว้ด้วยนะข่าวดังกล่าวครับผม